ก็เตรียมความพร้อมซ้อมกันไว้ตั้งแต่โหมดต้นกล้าช่วงกลางวันละ
ครับ
ลุล่วงผ่านไปด้วยดีขอบคุณค่ายมวยทุกๆค่ายด้วย
ครับ ต่อไปเราก็จะ ยกเวทีมาตรฐานมาไว้ตรงนี้นะครับมีการถ่ายทอดน่าจะ ทุกๆเดือนนะครับคุณจอยครับ
แล้วก็หลายๆโปรโมเตอร์นะรองรับเลยพื้นที่ตรงนี้ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์บางมัดกองตันออสพิบูลนะคะรองรับให้กับโปรโมเตอร์ของเราทุกๆศึกทุกๆสายทุกๆรายการนะคะ
ครับ ช่วงหน้าฝน
เอาละมาชมครับคู่ที่2วันนี้รณสิทธิ์ เขียงหมูเสี่ยเอเจเมครับ จากนาเยียเพชรตาลสุมนี่จากตาลสุมนะครับ 41,600 ครับรางวัลพิเศษ
คู่นี้นี่ต้องดูครับ 40,000 นะ 40,000 กับ 1,600 นะครับ ผลงานการประสานของผู้กองวุฒิชัยครับอาจารย์บอยอ้าวถือว่าเป็นนักเดินสายครับดูมวยแทบจะทุกคืนนะครับประเภทฟอร์มมวยเนี่ยโอ้โหภูธรนี่ต้องยกให้เลยครับ ถ้าเป็นเมืองกรุงนี่ต้องยกให้อาจารย์กอบนะ
เอาละครับ
กูรูเจ้าพ่อฟอร์มมวยครับ
กอบมหาไทยราช
คัมภีร์มวยไทยต้องยกให้อาจารย์กอบครับถ้าเป็นเมืองกรุงนะแต่ถ้าเป็นภูธรนี่ผู้กองวุฒิชัยอาจารย์บอยโอ้ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบครับ
ครับ เอาละครับ กิติศักดิ์ศรีแก้วครับทำหน้าที่ชี้ขาดคู่นี้ จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่จาก สมาคมกีฬามวยจังหวัดสุรินทร์นะครับอาจารย์กิติศักดิ์ศรีแก้วครับ
เอาละครับดูครับรณสิทธิ์เนี่ยระยะหลังก็ฟอร์มสดเหลือหลายครับ วันนี้มาเจอกับ เพชรตาลสุม อะไรจะเกิดขึ้นครับ5 ยกอยู่แล้ว วันนี้ก็ ชื่นชมและก็ดีใจกับ พี่น้องชาวอุบลนะครับได้มีค่ายมวยมาตรฐานเกิดขึ้นอีกแห่งใหม่ ของจังหวัดอุบลครับหนึ่งชัยวัฒน์บังมัดคลองตันออสพิบูล
ตั้งแต่รอบกลางวันเราก็ได้กล่าวต้อนรับนะคะสายหูระดับประเทศ
ครับ
ท่านผู้เกียรติของเราเยอะแยะนะคะมากมายที่มาให้กำลังใจกับหนึ่งชัยวัฒน์ออสพิบูลในวันนี้ ก็อีกสักครู่เราก็จะได้กล่าวต้อนรับทุกท่านทุกคนแล้วก็ขอบคุณไปในตัวด้วยพร้อมๆกันนะคะ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณยุทธศักดิ์ล็อก3นะครับมีหนุ่มชลบุรี เฮียศักดิ์เกียรติอนันต์แหมถ้าพูดถึงเฮียศักดิ์นี่ก็แหมข้อมูลถือว่าไม่ธรรมดานะประเภท
ครับ
นักวิจารณ์เบอร์ต้นๆนะครับนี่เฮียศักดิ์เกียรติอนันต์มีเสียเบสชอวดนะครับนี่ขอบคุณท่านนายกชูช้างด่วนเฮ้ไม่ต้องห่วงเลย
ครับผม
นายกชูนะครับมีเพชรมุกดาด้วยนะคุณจอยนะ
โอ้สุดยอด แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นชายมีนบุรี
นี่
มีแน่สิทธิ์เซย จิมมี่วาวดี้ด้วยนะครับต้อนรับด้วย น้ำเงินมียาฉีด 5,000 ครับ
เอาอาจารย์พดุงศักดิ์
เอารับทราบ
อาจารย์พดุงศักดิ์กระซิบนักมวยด้วยครับมีอาฉีด 5,000นะ
เอาละครับ
จากหนึ่งชัยวัฒน์ครับ
เพชรตาลสุมมาแล้วครับอัดฉีดมาแล้ว
วันนี้ สีเสื้อหนึ่งชัยวัฒน์ครับ เพชรตาลสุม
ห้ากำปั้นเล็กๆนะครับ
ครับ
ไปกับนี่ 40,000 กับ 1,600 ฝั่งละ 20,800
แดงนี่รณสิทธิ์นะน้ำเงินนี่ก็คือทางด้านของ นี่ไอ้เจ้า เพชรตันสุมนี่ครับแหมเอาชื่ออำเภอมาตั้งเป็นชื่อนักมวยด้วยครับเพชรตันสุมน้ำเงิน
เอาละ เอาละครับ นาเยียเจอกับตาลสุมแล้วครับมาดูว่าใครจะคว้าชัยชนะอุบลเหมือนกัน
ดูเกมคู่นี้ดู รอบกลางคืนนี่แจกไปแล้วครับ
นี่ถือว่าเป็นรอบกลางคืนช่วงสองนะคะ
โอ
โอ้โ
ยกที่
้ย
ห
สอง
โอ้โหซ้ายซ้ายซ้ายครับ
แข้งซ้ายของรณสิทธิ์ครับ ดูครับโยกเข้ามาครับเพชรตาลสุม บอกไม่เป็นไรเพื่อนขอกันกินมากกว่านี้
ยกสองครับ
ที่คุณไม่ว่าที่ข้าอย่าร้องครับแม่
ทำได้ทำเลยครับ ยาฉีด จะออกฤทธิ์หรือไม่เอาติดตาม แดงนี่รณสิทธิ์น้ำเงินเพชรตาลสุม
ดูแกคิดนานนานครับเพชรตาลสุม
เอาเดี๋ยวไปปรับแผนก่อนตอนนี้ กระตุ้นก่อนกระตุ้นก่อน คู่ต่อไปลงตัวกันหรือยัง
ก็
โอ้ฝั่งละ 7,000 14,000 ครับ
อ้าวมา
มวยหญิง
ครับวันนี้ทางป๋าอ้ำไอศยารีสอร์ทแล้วก็สารวัตรโลกเงินนะครับมาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจครับแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะพรุ่งนี้อย่าลืมนะที่ศาลหลักเมืองอำเภอน้ำยืนนะครับ
ครับ
ก็ไปให้กำลังใจท่าน
ต้องบอกหน่อยนะรอบกลางคืน
สารวัตรโลกเงินนะรอบกลางคืนนะครับที่อำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีครับมีคู่มวยชิงกัน เงินแสนได้หลายคู่นะครับโดยเฉพาะหมวดแหนนี่หมวดแหนหมวดแหนจะชิง100,000นะครับเจออรุณสวัสดิ์ฟ้าเทพประธาน แล้วก็มี ทางด้านของน้องแชมป์นะครับสจตุ๋ยเบญจลักษณ์เจอก้องสยามสันติอุบล นี่มีสันติราชจะเจอยอดมนุษย์ แล้วก็มีขุนพันธ์อัดฟ้าอุทัยครับมาพอมวยดีเต็มอัตราครับขอบคุณท่านสารวัตรโลกเงินทีมงานป่าอ้ำไมสยารีสอร์ทนะครับวันนี้ก็มาร่วมชมร่วมเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนะครับนี่ นัดประเดิมนัดเปิดค่าย หนึ่งชัยวัฒน์บางมัดคลองตัน ออดพิบูลครับ มาดูยก3นะครับคู่ที่ 21,600 ครับ
โอ้โหดูครับเปิดฉากออกมานี่ใช้ศอกเลยครับ นี่ท่านผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านครับตอนนี้ท่านกำลังให้เกียรติรับชม การถ่ายทอดสดนะครับจากเวทีมวยค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์บังมัดคลองตันออดพิบูล จากสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี
ยกสามยกสาม
ยก
รณสิทธิ์แดงเพชรตาลสุมน้ำเงิน
ของจริงต้องมาแล้วนะของจริงต้องมาแล้วนะนี่ยก3นะครับ โอ้เอาแล้วครับแดงรณสิทธิ์อ้าวนี่ครับยัดมีศอกมีศอก
โอ้ ว่าไง
โอ
เพชรตาลสุมโดนศอก
้ คุณหมอคะ
โอ้ย
โอ้โห
จบเลยครับ
ยาฉีด อ๋อ
จบยก3นี่เองครับ
โอ้โห เต็ม
เด็ดขาดไปเลยครับรณสิทธิ์เขียงหมูเสี่ยเอเจเม
โอ้โห
ดีใจกับผู้ชนะครับเหมือนเดิม ผู้แพ้เราก็ มีแจกใจให้กันให้กำลังใจกันต่อไป
ถูกต้องค่ะ ให้กำลังใจกันและกันทำหน้าที่ดีที่สุดค่ะ
ครับ